ร้านได้โชคได้ลาภได้คนละ200 300อย่างเงี้ยนะ
โอ้คือมาทรงครั้งแรกก็คือตัวเดียว ตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอบนั้น
เขาก็ถูกกันทั้งบ้านนั่นแหละเกือบทั้งหมู่บ้านใครมา
อื มค่ะ
คันหาจ้าคันหาจ้าโอ้ยสมงามเพดอกไม้ก็ได้ คำหมากกอกยาก็มีเด้อจ้า
เคยมาขอแล้วได้โชคได้ลาภแม่นบ่จ๊ะแม่
ได้ค่ะเคยมาแล้วได้
อืม เอามาขออยู่จุดนี้เลยบ่คะ
แม่นจ้า
อื ม
มาขอแล้วเพิ่นก็ให้
ค่ะ
ยิ่งลูกหลานบ้านนี้เพิ่นได้ให้แล้วเนาะ
อื ม มาให้เพิ่นให้ตรงๆเลยบ่คะแม่
กะเลขธูปนี่แหละค่ะให้ตรงๆเลยค่ะ
อืมเป็นจุดเลขธูปแต่ว่าก็ออกตรงๆเลย
จุดเลขธูปเอาค่ะ แม่นค่ะ
อืม นี่ค่ะแม่อ้อยนะคะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มาขอโชคขอลาภให้ FC นะคะงวดวันที่ 16
ที่ถ้ำเสือ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ธันวานะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถ้ำเสือนะคะเนาะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธเจ้าค่ะปู่ถ้ำเสือด้วยเจ้าค่ะสาธุ องค์พญานาค มีหอฤาษี มีหอฤาษีบัดนี้
อืมมีฤาษี
มีเบิร์ดครบเบิร์ดอยู่นี่นะมีครบเบิร์ดเลยมีฤาษีด้วยเด้อ
ค่ะ มี
บูพญานาคก็มีค่ะ
ฤาษี ค่ะ
สาธุเด้อเจ้าค่ะลูกหลานบ่ได้ มาอันนั้นมาขอเพิ่งใบบุญบารมีเจ้าค่ะขอโชคขอลาภนำลูกหลานเขา ได้ยกขันหามาขอเจ้าค่ะอาบ่มียกมือขอนำเด้อเจ้าค่ะเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างให้ลูกให้หลานให้ถือให้ได้ให้ปังลูก ถ้าได้แล้วสิเอาหยังมาถวาย
อืม
ถวายเพิ่นบ่แม่นถวายนี่ถวายเพิ่นนี่
อืม
เอาใบสีเนาะเอาใบสีง่ายๆนี่ใบสีตั้ง
ค่ะ แมน
ครับเอาบายสีมาถวาย
น้ำ
ใบสี
จ้า ถ้าได้ขอเพิ่นถ้าเพิ่นให้ลูกให้หลานโปรดลูกโปรดหลานเนาะปู่เนาะ สาธุเด้อ เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างให้ลูกให้หลานลูกหลานบ้านเจ้าเด้อนี่
แมน
เบิ่งแยงเด้อค่ะปกปักรักษาคุ้มครององค์ปู่พญานาคก็ได้ ผู้ปกปักรักษาอยู่นี่เจ้าค่ะสาธุ ขอโชคขอลาภ ขอเพิ่งใบบุญบารมีอ้าวเพิ่นนี่ จุดเองเลย
น้อง
จุดเลยค่ะขอเพิ่น
ไปเนาะ
ขอให้ออกในเลขนี่แหละค่ะในธูปนี่แหละเด้อได้ตัวใดก็ได้เอาถวายน้ำเจ้าค่ะถวายน้ำแดง น้ำเปล่าพร้อมจ้า ให้ลูกให้หลานได้ ส่งเสริมลูกหลานเด้อ ให้มีโชคมีลาภมีบุญวาสนาลูกหลานสิมาถวายน้ำถวายบายศรีน้ำจ้ะ น้อยๆซ้ายขวาหั่นนะนะ
ค่ะ
น้อยๆหั่นนะ ขอเพิ่งใบบุญบารมีสิบบรรษาหาบ้านลือให้ได้ได้ค่ะให้ลูกให้หลานได้เด้อจ้ะเฮงๆปังๆสาธุ
ขอให้แตกสองตัวสามตัวเด้อวันนี้
ขอให้ได้จ้า
เดี๋ยวจะนำบายสีมาถวาย
อันนี้สัมมาบาเพิ่นไว้เนาะให้เพิ่นซอยเฮาให้ได้เนาะให้ได้
ค่ะ แม่
ให้ลูกหลานได้ได้ปู่เด้อซอยสู้ลูกหลาน
ค่ะ
ลูกหลานบ้านเจ้าหั่นแหละลูกบ้านหลานเมืองเบิ่งเอาเด้อ ปกปักรักษาคุ้มครองถ้าได้แล้วเขาจะมาถวายให้ปู่ขอให้ได้หอยแตก2ตัว3ตัว
ปักนี่เลยเนาะ ค่ะ
ให้เฮงๆปังๆไปเลยให้ดังเด้อปู่เด้อ
แม่น10 วันซาหาวัน
สร้างบ้านแปลงเมือง 10บ้านซาหาบ้านลือได้บัดนี้นะบ้านเจ้าเด้อปู่เด้อ
สามตัวแตกเลยเด้อ
ให้ได้เด้อจ้าให้ได้ได้ปู่เอ้ยเพิ่งใบบุญบารมีปู่เด้อ
อืม ค่ะ
เป็นไงบ้างครับแม่สัมผัส กับเจ้าที่ที่นี่เป็นไงบ้าง
เพิ่นดีนะ เพิ่นดี
อืม
เคยมา
เคยเป็นคู่บ้านคู่เมืองเนาะเพิ่นเคยมาอยู่แล้วนะ คนหนึ่ง
ขนลุกเลย
ที่แล้วเนี่ยก็ชุมเพิ่นนี่แหละพามาสร้างพญานาคข้างหน้า
อืม
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าแม่อ้อยนี่ก็เป็นคนที่มีเซนส์
ใช่ใช่
มีเซนส์เขาเรียกมีเซนส์สื่อ
ใช่ไหม
ขอพระคุณเจ้าที่พระแม่ธรณีเปิดทิศเปิดทางเปิดใจสว่างให้ลูกหลานเด้อเจ้าค่ะ
ได้
ขอเพิ่งใบบุญบารมี ลูกหลานบ้านเจ้าหันแหละซอยสู้เขาให้แตกให้ปังเขาสิมาถวายให้เด้อ
แต่มื้อนี้ เพิ่นบ่ได้ส่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งถวาย
อืมขนลุกเลย
อืมขนลุกเลย
อืม
อ๋อ
นะคะแม่อ้อยเพิ่นก็ ขนลุกเลยนะคะ
บ่รู้สึกหัวตั้ง
ขนหัว
ผู้ข่าว ขออนุญาตนะไม่ให้เข้าล่างอยากว่าออกมานี่เลยบอกให้เขาจะ
อืม ค่ะค่ะให้สื่อออกมา
ขออนุญาต ให้เสือกมาเลยไม่บอกให้เขาขออนุญาตนะคะ
เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าเพื่อนอยากจะเข้าใช่ไหมคะ
ขออนุญาต ใช่
อืมถ้าเข้านี่จะเป็นปู่อะไรคะที่เข้า
ไม่ค่ะไม่ให้เข้า
อืม ขนลุกนะคะ คนที่เพื่อนพยายามที่จะเข้ามาสื่อใช่ไหมคะ อ๋อ
ขอพระคุณเจ้าที่พระแม่จงเปิดนะคะเปิดแต่สิ่งดีๆเจ้าค่ะเปิดทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองให้ลูกให้หลานทรัพย์สมบัติใดควรเป็นของพวกเขาให้เอามาให้เจ้าค่ะ ขอให้แล้วเจ้าค่ะขอให้แล้วเด้อจ้า
สาธุ
ทรัพย์สมบัติใดควรเป็นของ ลูกของหลานนี่ให้เอาขึ้นมาให้เจ้าค่ะ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีลูกขออนุญาตบาดคำ ขอให้ลูกให้หลานให้ลูกหลานได้มาเฮ็ดน้ำพวกเจ้าให้เลยสิบอกเขาให้เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำทำตามให้เฮ็ดให้ตกแต่งให้แต่ถ้าได้ถ้าปังนะเขาจะมาเฮ็ดน้ำเด้อปู่เด้อพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าบ้านเจ้าเมืองอยู่นี่ก็ได้สาธุลูกคนจะบัดคำพาเป็นผู้นำพาเว้าพากล่าวเพราะเขาบ่ฮู้จัก
ค่ะ
เขาเกิดน้ำหลังพวกนี้ไม่อ่อนทอนปลายเขาบ่ฮู้จักขออนุญาตบัดคำเป็น
แม่
ตัวแทนพานำพาเฮ็ด
ค่ะ
ขอให้ได้ให้ปังให้เฮ็ดให้ได้เด้อจ้าเด้อปู่เด้อย่าเด้อ ให้ได้ได้ ปู่เสือก็ได้ซอยลูกเสือและลูกหลานบ้านเจ้าได้ให้ได้ให้นั่นได้ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีก็ได้เปิดซอยกันเด้อสิบัตสาหาบรรลือเจ้าเด้อเป็นผู้
ค่ะ
อันนั้นกว่าหมู่เป็นผู้ปกปักรักษาเก่งกว่าหมู่นั่นนี่ก็ได้ทรัพย์สมบัติอยู่นี่ก็บ่อึดเอามาขึ้นมาให้ลูกหลานให้ได้ได้ ให้เขาวิทย์หนีวิซึให้เขารวยมีร้อยล้านพันล้านให้มี อภิมหาเศรษฐีขึ้นไปจะให้ได้
ค่ะ
16 ธันวานะคะ
16 ธันวา
ขอ3ตัว2ตัวตรงๆ
ค่ะ คันใดสิมาเฮ็ดมาแปลงมาไหว้เพิ่นเนาะ
แม่นค่ะมาไหว้ค่ะมาเฮ็ดตามเพิ่น
ค่ะ
มะพร้าวน้ำเปล่าดาวเรืองบ่ได้มีหยังหลาย <laughs> คนหัวกับลูกปอม
เพิ่นสิเปิดให้อยู่เนาะ
เออเพิ่นเปิดให้อยู่จ้ะเพิ่นเปิดให้ลูกให้หลานอยู่ ลูกหลานสิได้มาเฮ็ดนำตอนนี้เขาใจบุญใจกุศลเขาสิมาเฮ็ดนำอยู่ดอกแต่แค่บ่ฮู้แนวทางซื่อๆว่าสิเริ่มต้นแบบใด
แม่นค่ะ
จ้ะ
บ้านเฮามันบ่มีคนเฮ็ดเนาะ
ซูมเข้าไป
9นะ389
แม่น389
งามนะ
สวยมาก
เลขงามแฮง โอ้สาธุสาธุเด้อปู่ถ้ำเสือเด้อซอยสู่ลูกหลานพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีบ่ให้ตื่นให้ท่วงลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำ
ถ้ำเสือเนาะ ค่ะ
สาธุ ให้ได้
นี่
ลูกหลานปังเด้อ10บ้านสาขาบ้านลือปู่ถ้ำเสือเด้อให้ลูกหลานได้เด้อจ้างามแฮงเลขงามแฮงเด้อจ้า
ค่ะ มีมาขอกับปู่ถ้ำเสือเนาะ
เออมาขอปู่ถ้ำเสือ
389กลับหัวได้ไหมคะนี่กลับหัวได้ไหม
ก็แล้วแต่ แล้วแต่
389 หรือว่า386นะคะ วันนี้เราก็นำพาโดยแม่อ้อยนะคะเนาะ ได้พามาขอโชคขอ
คนมีเซนส์
ค่ะค่ะ
ลาภนะแม่อ้อยคนมีเซนส์นะคะ มาขอโชคขอลาภซึ่งวันนี้ก็ขนลุกเนาะตั้งแต่เข้ามาเหมือน แม่อ้อยบอกว่าเหมือนจะ
อืม
ปู่จะเข้ามาสื่อนะคะแต่ว่าย้ำคมไว้นะ
เพราะแม่อ้อยก็เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์อยู่
ค่ะใช่
ค่ะ
ปกติก็สามารถทรงได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือไม่อยากให้ทรงเนาะ
ไม่ได้ค่ะไม่อยากให้ส่งค่ะ
ค่ะ คือมาทรงครั้งแรกก็คือตัวเดียว ตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอบนั้น
ค่ะตัวเดียวมันให้ตัวให้ เขาก็ถูกกันทั้งบ้านนั่นแหละเกือบทั้งหมู่บ้านใครมาก็ได้หมด
อื มค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใครมาก็ได้เบิดทุกคนค่ะ
ตอนนั้นตัวเดียวเน้นๆเลย
ค่ะ
เป็นปู่ถ้ำเสือ
ตอนนั้นทรงตอนนั้นน่ะเพิ่นเขามาทรงเขาก็เลยบอกไปแต่ว่าเขาไม่ได้บอกร่างกายสังขารเขานะว่าได้ตัวไหนนะปัจจุบันนี้นะเขาได้มาเขาก็บอกว่าโอ้ได้คนละ200
อ๋อ ค่ะ
300อย่างเงี้ยนะ
โอ้
แต่เขาไม่บอกเรา
ค่ะเป็นปู่ถ้ำเสือนี่เหรอคะมา
ค่ะ
หรือว่าเป็นปู่พญานาค
ปู่พญานาคก็มาปู่ถ้ำเสือเพิ่นก็รักษาอยู่นี่อยู่แล้วปู่พญานาคเพิ่นก็ ไปมาแต่ว่าที่แน่ๆนะถ้ำเสือปู่ถ้ำเสือนี่เพิ่นอยู่รักษาอยู่นี่ตลอดปู่ฤาษีนี่
อืม ค่ะ
จ้ะ เป็นปู่ฤาษีเพิ่นปกปักรักษาอยู่นี่อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เป็นของคู่บ้านคู่เมือง
ค่ะ
เกิดก่อนข้าพวงอีกเกิดก่อนจะตั้งบ้านข้าพวงอีก
อืม ค่ะ
เออปู่นี่นะ
ค่ะ
ครับ
ท่านปกปักรักษาอยู่นี่อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใครอยากให้แม่อ้อยทรงเนี่ยก็งวดหน้าไม่แน่เนาะ ให้คอมเมนต์รอไว้ก่อน คอมเมนต์รอไว้นะครับงวดหน้าถ้ายังไงก็
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามดูเนาะ
ครับผม
ค่ะ
วันที่16ธันวาวันนี้ก็มาจุดธูปเสี่ยงทายขอกับปู่ถ้ำเสือดูนะคะนี่3ตัวนะคะอาจจะแตก3ตัวหรือว่า2ตัวนะคะลองพิจารณาดูเนาะแอดมินก็นำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะ389หรือว่า386เนาะ
ซื้อไว้แล้วจริงๆก็893อะไรเนี่ย
ซื้อตัวไหนคะ โอ
938เนี่ยคอย้ซื้อไว้แล้วสมพอแหละ สงสัยเพิ่นอยากซื้อดูพังหมดแล้วไม่มีใครมาทำให้เลย
อ๋อที่เพื่อนจะเข้าเมื่อกี้คืออยากจะสื่อใช่ไหมคะเนาะ อาจจะมาสื่อแม่อ้อยมาบอกถ้ามีโชคมีลาภเนาะอ่ะงวดนี้นะคะถ้าอุ้ยขนลุกเลย
เอาถ้ามีถ้าให้ลูกหลานนะลูกหลานสิมาเฮ็ดให้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยถ้าได้ข้าว3ตัวนี่ลูกหลานจะมาทำให้ดูพังหมดแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้เจ้าหูบอกไฟมาขืนคอยได้เป็นคนมาเฮ็ดเนี่ย
โอ้
เป็นคนมา
ค่ะ
เนี่ย สงสัยอยากให้คอยมานี่
อืม ขนลุกเลย
ไม่มีใครมาจริงๆแล้วพวกเจ้าลูกหลานลูกต้องเว้าต้องเฮ็ดต้องเอาเฮ็ดเด้อเฮ็ดเอาเด้อ
อืมค่ะ ค่ะ งวดนี้แตกสามตัวเนาะ
เดี๋ยวจะมา
ให้ได้
ค่ะ
ทำศาลใหม่ให้แตก
ทำศาล
มาสาม
สามตัว
ใหม่ให้ค่ะ
ค่ะ
สิเอิ้นไทบ้านเนาะ
แมน
ให้ลูกร่วมกันบ่แม่นมีแต่เฮาดอกเบิดบ้านเบิดเมืองนี่แหละพร้อมพับกับกันโอ
ค่ะ งวดนี้นะคะ
้ยสัมโพ
ถ้าแตกสองตัวสามตัวนะคะก็จะ
สะโพสะโพ
เนาะมาร่วมสร้างนะคะ ที่ศาลผุพังนะคะทุกท่าน
เอาถ้าอยากได้ศาลใหม่เด้อ ลูกหลานสิเฮ็ดให้สิอันนั้นให้แตกให้ได้ให้เข้าเด้อ ลูกหลานสิเฮ็ดให้ใหม่จ้า พังเบิดแล้วสะโพสะโพ พังหมดแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพนมศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานบ่ได้มาลวงมาเกินเด้อ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีอยู่ในนี้ก็ได้อ้าวถ้าให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภนำ ลูกหลานสิมาเฮ็ดให้ใหม่มันพังมันผุเบิดแล้วอยากได้เฮือนใหม่แม่นบ่ ให้สุขให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภนำ เขาสิมาเฮ็ดให้ใหม่ พังเบิดแล้วโอ้ยสมโพสมโพ ลงเบิดเลยหายเงินหายคำเพิ่นก็ได้
อืม
ลูกหลานมาขอนำให้ได้ให้แตก ปกปักรักษาพร้อมกันพร้อมพับกับกันให้เลยอาซอยกันให้ได้ให้อันนั้นเด้อให้ลูกให้หลานได้ สะโพ โหรอดโพ รอดนู่นไปเลย
อืมค่ะ มีถ้ำเนาะ
เพิ่นสิไปแถวตาดไห้แถวนะโพ
อืม เป็นถ้ำนะมีน้ำตกอยู่ด้านในเนาะ
มีถ้ำจ้า เบิดปีค่ะจ้า
น้ำบ่ค่อยแห้ง
อืมถ้าเรียกอันง่ายๆคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
แม่น
นี่นะคะจะเป็นบ่อน้ำไม่แห้งเลยนะคะ
นั่นน่ะเสือนั้นตั้งแต่แม่ยังไม่เกิดนะ
นี่นะคะจะเป็นเสือ ที่อยู่มานานแล้วนะคะตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแล้วนะเสือตัวนี้
เราจะมาเฮ็ดเอาพัฒนาเอาอยู่นี่เด้อ ใครต้องการมาขอโชคขอลาภขอพรมานี่ได้เด้อจ้า
เป็น จุดหนึ่งนะคะที่น่ามากราบไหว้มาขอโชคขอลาภมามูเนาะ มาขอนะคะไม่ว่าจะไม่ใช่แค่เรื่องขอโชคขอลาภนะหน้าที่การงานก็สามารถมาขอกันได้นะคะ เราจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนเนาะเป็นเพชรสารเนาะ
มีคนมาขอเหมือนกัน
มีคนมาขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภเหมือนกัน มีสูตรใส่เนาะแต่ก่อนนะแต่ก่อนมาใหม่ๆนะบ่มีสูตรใส่
แต่ก่อน
แล้วก็มาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ให้ถือเลขก็มีคนมาถวาย มีคนมาขอแล้วก็ได้เขาก็มาให้
ค่ะนี่ก็จะเป็นปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ
ขนลุกที่แขนเหมือนเมีย
แขนดูแขนดูแขน มีอาการด้วยนะทุกท่าน เหมือนปู่เพิ่นมาสื่อเนาะขนลุกขนลุก ขนลุกนะคะทุกคน
ไหว้สี่ทิศ
ใบสีทิศเลย
อิทิสปะตุนะพุทธะ
เป็นยังไงวะสื่อแน่
ฝืนเป็นฝืนลงจากจะลงอะไร
โอ้จะลง
อยากจะลง
หลังจากที่จุดเลขถูกตัวเลขได้389ได้ยินว่าแม่อ้อยว่าได้ซื้อก่อนหน้านี้แล้วมันบ่จ้ะ
แม่นจ้ะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะ
ซื้อ3ตัวเลยเหรอคะ
3ตัวเลยซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทั้ง3ตัวเลย
แม่น2ใบซื้อไว้แล้ว2ใบ6336ก็ซื้อไว้แล้วเพราะว่าจังไหนเลย <laughs> ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ก่อนจะมาจุดเนี่ยซื้อเรียกไว้แล้วก็เลยมาจุดก็เลยตรงกันค่ะตรงกัน
นี่ค่ะลอตเตอรี่นะคะซื้อไปแล้ว3ตัวตรงๆ839นะคะอันนี้เนาะสลับกันนิดนึง นี่พูดจริงนะทุกคน
ซื้อก่อนมาจุดธูป
ซื้อก่อนมาจุดธูปนะคะ ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเนาะใบนู้นเหรอคะ เหมือนกันบ่ อ๋อนี่กลับหัว <laughs> ซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้ว
กลับหัวไปเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยค่ะกลับไปเรียบร้อย
ค่ะ กันเนาะ โอเคค่ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
สาธ
สุาธุ
ขอให้ได้ค่ะทุก
ถ้าใครมีโชคมีลาภนะคะก็สามารถร่วมสร้างเนาะที่ศาลนะคะที่ผุพังไปแล้วนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีโชคลาภนะคะ